มาดูตัวต่อไปนะครับ วี สี่ นะครับ นี่เป็นของมือสองนะที่ซื้อมาจากเว็บขายของเล่นนะของไทยเราเนี่ยนะ เมื่อเปรียบเทียบ วี สาม นี่จะลงสีไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบร้อยนะ ภาพจะเย็นกว่า อันนี้ฮะ วี สี่ นะครับ วี สี่ นี่ก็ ก็ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์ น่าจะตั๊กแตนแต่ว่ามันแปลกตรงที่ดูเนี่ย มีจมูกมีปากโชว์ให้เห็นผมว่าการออกแบบเขา ก็แหวกแหวกดีนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ปั๊ม บันไดนะ แต่มันผมซื้อมือสองมานะเป็นเซตเดียวกัน ความสวยงามก็ ก็ตามราคานะ สำหรับ มดแดงนี่ผมว่าอยู่ใน ใจ คนไทยหลายๆคนนะเด็กไทย ไม่เด็กนะฮะ มาถึงปัจจุบันก็คงจะสูงวัยกันหมดแล้ว เพราะผมเคยดูครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆนะที่นำมาฉายทางช่องห้านะ ใช้คำว่าเดทไอ้มดแดงนะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เรารู้กันภายหลังว่า มันไม่ใช่มดแดงมันคือตั๊กแตนนะ นี่นะฮะ วี สี่ วี สี่ จะจะค่อนข้างจะ จะจะแหวกแหวกนะฮะ เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะฮะตรงหน้านี่ก็จะ ไม่มี คือเหมือน ผมกับมอง เหมือน เหมือนเหมือนตันหรือไงเหมือนคิดกันไม่ออกไงเลยเลยต้อง ต้อง ต้องโชว์จมูกโชว์ปากนะฮะ แต่ผ่านกาลเวลาไปแล้วมันก็ผมก็มองว่าเออก็คลาสสิกดีนะครับ แล้วแต่มุมมองนะฮะก็ยัง มาในรูป ตั๊กแตนอยู่เช่นเดิมนะครับ วี สี่ นี่ ตอนจะน้อยนะ กว่า วี หนึ่ง วี สอง นะครับหมายถึงเป็นซีรีส์ ในทีวีเนี่ยนะ ตัวต่อไปนะครับ ไอ้มดเอ็กซ์ครับ ไอ้มดเอ็กซ์นี่ จะ ดูจากการ อุปกรณ์ลักษณะ ตัว มัน จากที่ได้ข้อมูลมานะ เขาว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจาก แมงดานานะครับ เอามา ผสมกับตั๊กแตนนะครับ ออกมาเป็นไอ้มดเอ็กซ์ ไม่มี ปั๊ม บันไดนะมีแต่คำว่าไชน่าเฉยๆนะครับ แต่ได้มาในเซตเดียวกันนะฮะ ก็ผ่านกาลเวลามา ก็ได้หยิบของพวกนี้มาดูก็มีความสุขครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้นี่ ผม ผมใช้คำว่าหลงไหลเลยแล้วกันนะครับ อเมซอนนะ อเมซอนเป็น เป็นมดแดงที่ ค่อนข้างจะแหวก เพราะดูจาก รูปร่างหน้าตาแล้วก็สีสันของของอเมซอนเองนี่ก็แบบ บอกได้เลยว่าแหวกนะ ถ้า ขออนุญาตแกะมาจากแพ็ค ถามว่าผม ผมชอบอะในบรรดา วี หนึ่งถึง เนี่ยฮะอเมซอน ผมชอบมากที่สุดเลยนะ เนื่องจากอะไรเนื่องจากมัน มันดูดุดันดีนะนี่นะฮะ แล้วมันก็อย่างที่รู้กันนะมันได้แรงบันดาลใจมาจาก กิ้งก่านะฮะ กิ้งก่ามาผสมกับตั๊กแตนก็ออกมา หน้าตาอย่างนี้นะฮะ มาดูมันดุดันดีนะฮะ นี่นะฮะอเมซอนนะฮะตัวที่หกนะฮะ ในซีรีส์มดแดง ก็รายละเอียดก็ ค่อนข้างจะ ไม่มีการลงสีด้านหลังนะอเมซอนตัวนี้ ถือว่า นี่นะฮะ กิ้งก่า คาเมเลียน ไม่ได้ลงสีด้านหลังนะ เข้าใจว่าคนน่าจะคนละ แต่ผมได้มาเซตเดียวกันหมดนะ น่า น่า น่าจะ มองไม่ชัดนะครับ ตัวทางใต้เนี่ย นี่นะครับ เอาเป็นว่า Amazon นี่ ในความส่วนตัว ในความชอบส่วนตัวแล้วผมชอบนะ มันออกแบบได้สวยดีนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ เราชอบเรารักอะไรก็ ก็ ทำไปนะครับ มีความสุขกับตรงไหนก็ ก็ ก็ทำมันนะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ผิดกฎหมาย นี่นะครับ ผมกลับชอบเนี่ยนะฮะ บรรดามดแดง โชวะ ก็ชอบเนี่ย อเมซอนเนี่ยนะ มันดูดิบ มันดูเถื่อนดีนะ แล้วก็การออกแบบผมว่ามัน ยอมรับเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ จินตนาการของ ของคนเรานะ มา มาทำให้ มีรายได้พัฒนาอาชีพนะฮะ เป็นหนังเป็น ทำให้คนต่อยอด ก็ ก็ต้องยอมรับนะจินตนาการของ ของคนญี่ปุ่นก็นะ ทำให้เด็กๆไทยหลายคนมา มาชอบ ถึงแม้เวลาจะผ่านไป หลายสิบปีแล้วนะ ก็ยังสามารถ ปัจจุบันก็ ไอ้มดแดงนี่ก็ยังทำออกมาขายกันได้เรื่อยๆนะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเขา เขาอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะ เอาละครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หากมีคอมเมนต์ใดๆก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเรียง มัน มันตั้งลำบากนะครับ นี่ครับ ขนาดตัวไม่ใหญ่นะ ฝ่ามือนี่นะ การรีวิวที่ นั่นนะฮะ มีอะไรที่ติชมนะครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียง มันตั้งลำบากนะ ขออนุญาต นี่นะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ